สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น Komatsu PC200 CE งานลอกคลองนะครับ คลองระบายน้ำ หรือว่าลอกห้วยพี่น้อง นี่ครับ ลอกคนละข้างกับซานี่ SY 204 รถขุดขนาด 20 ตันครับ CE ตัวใหม่ ตัวใหม่ของค่ายโคมัตสึนะครับ ที่ดำราคาลงมา 200 CE ใช้เครื่อง 4 สูบเทอร์โบคอมมอนเรลนะครับ SAA CD 107E-1 โอ้ รหัสยาวมาก <laughs> SAA CD 107E-1 อุ้มให้ดูครับ เขาบอกว่าได้ปลาเยอะเหมือนกัน ปลาหลดนะพี่น้อง ว่าปลาหลดเยอะเหมือนกัน สวดทรงองค์เอวสีนี่ สีเหลืองอยู่แล้วครับ สำหรับค่ายโคมัตสึ ครบรอบ 100 ปี จัด CE มาให้พี่น้องได้ชมกัน แล้วก็ราคา 3 ล้านกลางๆ นะครับ ถือว่ามิติใหม่โฉมใหม่ 20 ตันก็ตีไปเลยกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ใบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรียร์ 2 ตัว บุ้งกี๋ 5 ฟันครับ อยู่ที่ 0.90 ลูกบาศก์เมตร บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมใน แล้วก็เสริมด้วย 3 แฉกพิเศษ ตัวดูดน้ำมัน แล้วก็มีกรองดักฝุ่นข้างบน เครื่องยนต์ก็ตัวนี้รีดม้าได้ 138 ตัวครับ แต่ถ้า capacity ได้ถึง 148 นะ หมายถึงว่าถ้าใช้โหมด high หรือว่าโหมด high power ไปเลยครับนะ ก็รีดได้ถึง 148 แรงม้า ต่ำสุดนี่ 138 ครับ มีระบบคอมแทร็กนะครับ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงที่ชาร์จมือถือมีหมดครับ ท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับ งานก่อสร้างหรือว่างานลอกคลองอย่างนี้ ก็ใช้ CE สบายมากครับ แต่ทางงานหนักๆ Heavy ก็จัดไปเลย 210 M0 รุ่น 10 ครับ แต่ง slope ไปในตัว เอาให้พี่น้องได้ชมกัน ใช้เงินดาวน์น่าจะ 300,000 ถึง 400,000 ครับ ลองไปคุยเอา Komatsu ก็จัดจำหน่ายโดยบางกอก Komatsu เซลแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย รุ่นนี้ประกอบเมืองไทยแล้วครับนะ เครื่องยนต์นั้น อะไรหรือว่าเครื่องยนต์ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ ปั๊มใหญ่ ปั๊มใหญ่ นี่ครับ ลอกคลองฝั่งนี้นี่ เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วครับเห็นได้ว่าสานีจอดอยู่เพราะว่า รับประทานอาหารอยู่ครับ ปุงกีก็ถือว่าแข็งแกร่ง แล้วก็ เสริมเหล็กหลายชั้นเหมือนกัน สำหรับ Komatsu 200 CE อย่าลืมว่าเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ น่าจะบล็อกเดียวกับ 160 แต่ว่าเพิ่มกล้อง แล้วก็เรียกแรงม้าขึ้นมาอีกครับ ก็ถือว่า โอเคพี่น้องนะ ใช้งานได้ งาน clearing หรืองาน นิ่มๆอย่างนี้จัดให้ครับ ส่วนเชื้อเพลิงอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็น่าจะประมาณ13 ถึง 15 16 แล้วแต่ครับ แล้วแต่งาน นะครับ งานแข็งงานอ่อน ปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่คนขับด้วย ใช้หลอดไฟ LED ทั้งหมดมี 5 ดวงครับ อัน 1 2 3 4 ก็ 4 นะ <laughs> เดี๋ยวนับใหม่น้อง หัวเก๋งนี่ 2 ข้าง อยู่ตรงบูม 1 แล้วก็ตรงทางขึ้นอีก 1 เป็น 4 ครับนะ ไหนถ้ามีปลาหลดผมก็จะเอาไปต้มยำนะ ปลาหลดนี่ต้มยำใส่ใบมะขาม โอ้แซ่บเป็นแต่นายพี่น้องเลย วันนี้รีวิวรถขุดให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ Komatsu ก็ถือว่าเป็นรถขุดหรือว่าเครื่องจักรหนักที่โด่งดัง ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน <laughs> อดีตจนถึงปัจจุบันพี่น้อง ดึงเข้าไป ถ้า พี่น้องต้องการนะครับ หรือว่าอยากได้รถขุดก็ลอง ศึกษาดู ตัวนี้ถ้าผ่อนเสร็จน่า จะเบียดเบียด4 ล้านครับนะ สำหรับ 200 CE เครื่องก็ยังกระหึ่มเหมือนเดิม ถ้าเจอ 6 สูบนี่จัดกว่านี้ครับ เจอตอยูคา ดูเก๋งก็กว้างดีนะครับ กว้างขวางดี แซะก่อนแซะก่อน นี่ครับต้องแต่ง น้ำยังไหลอยู่ จริงๆน่าจะทำโอ้ปลา เล็กปลาน้อยเยอะเหมือนกัน โอ้ไฟนอนไรหรือว่าตัวเดินนี่แรงครับ เวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะมีเสียงนะครับเสียง safety เสียงออดดังอยู่ โอ้ ถ้ายืนนี่ มีหวาดเสียวเหมือนกัน ว่าจะยุบลงมาครับ อ๋อ โอ้ข้างล่างแข็งเหมือนกัน บูมอาร์มก็ดูใหญ่ครับดูใหญ่ กระบอก ชุดแพก็กระทัดรัดดีกระทัดรัดดีนะครับ นี่ก็เป็น รถขุด ไร่ทวีทรัพย์จัดให้ ทำทางไปในตัวด้วยครับ ถ้าแข็งก็รถวิ่งได้สบาย สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 หรือว่าถ้าต้องการโคมัสึนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 130 รุ่น 10M 0 หรือว่า 70 หรือว่า 200 CE หรือว่า 210 นะครับ M0 รุ่น 10 ก็สอบถามได้ หรือเข้าดูได้ที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ